เราเริ่มต้นจาก จิบไอเทมโจมตีคู่ต่อสู้ก่อนเดี๋ยวบั่นทอนกำลังเขาก่อน เราเลยก่อนเลยมา ดูว่า แล้วแต่ดวงอะว่าจะซวยแค่ไหน ดูดิดูดิเข้ม
เลือกใครก็ได้หนึ่งคนต่อยท้องความแรงร้อยเปอร์เซ็นต์
เลือกใครก็ได้ทั้งหมดเนี่ยเราเราเลือกใครก็ได้ที่ที่เอาเลือกคนหมัดหนักๆก็ได้ปะ ใช่เขาเขาเลือกใครก็ได้หนึ่งคน เลือกคนที่หมัดหนักกว่าเพื่อนอ่ะหรือใครก็ได้
คนนี้ใช่ไหม
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่วุฒิทีมผม
เอาทีมเขาทีมเขาเขาทีมเขาเขาไม่ยอมต่อยเอาคนอื่นเอาคนอื่น
อ่า
เรากันเองไม่ต้อง
ทำยังไงได้ไหม
ตกใจเรียกไม่ไม่เลือกคนหมัดหนักๆละเอากล้องหน่อยดิ มันหล่อ คนหล่อจะต่อยแรงก็ได้ใส่นวมใส่นวมได้เลือกครูปาล์มเนี่ยที่จริง
คุณปาล์มแกถ่ายคลิปอยู่ไม่อยากรบกวนแก
<laughs> นี่ไงจอมพลังเนี่ยอยู่เนี่ยยืนอยู่เนี่ย
ได้ไหมเป็นกรรมการเดี๋ยว เอาเป็นกรรมการ
เอาหนักๆนะแรงๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะไป โอ้ย
รู้สึก
รู้สึกโอเค โอเค เอาละ เข้มเข้ม
เลือกใครก็ได้หนึ่งคนต่อยท้องด้วยความแรงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่กู้ชกเหมือนกัน
เป๊ะเลยอ่ะ
เลือกใส่นมเลยใส่นมเลย
เลยไหม
เอา มวยอาชีพหรอเดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่นักมวย
ไม่ใช่โอเคโอเค ไอตัวนี้แข็งอัดไป โอ้ย ล่วงเออ ชก ระวังท้ายถอยเออดี อย่าต่อยท้ายถอย ดี ดีมาก ปั๊บเข้าจี้ อ่าสวย ทำต่อดี
ปวดไปนี่ปวดไปนี่
โอเค
ปวดไปนี่
อย่าอย่า อย่าอย่าทุบท้ายทอยอย่าทุบท้ายทอย
ยกไปยกไป
ถูกแล้วเทียน
มีสติมีสติ
ปัก
ไม่ต้องใจไม่ต้องใจ
โยกดี เกาะติดไว้แล้วแยบไป
เย็บน้ำไปเย็บน้ำไป
สวนสวนดี save ด้วยพวกเรา save ด้วย อย่ายืนดูเฉยๆนะถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนเซจับ save เลย ดีมาก สวนปังด็อก ไม่ไม่ไม่ตั้งใจ ระวังด้วยระวังด้วย
ใจเกินร้อย
กันอ๋อเหมือนกัน
เย็บนำไปก่อน วดไปนี่วดไปนี่ เย็บนำไปก่อน วดไปนี่ เย็บนำไปก่อน
สวนเลย
ย้ำเลยย้ำเลยย้ำเลย
ปักเข้าไปชิด
ย้ำไปย้ำไป
สวนไป
มันอยู่ตามว่ามันอยู่ตามว่า
ปักดีป้องกันดีสวยแล้วเข้าแล้ว อย่าอย่าท้ายถอยอย่าท้ายถอย สวนไป สวนไป
หมดหมดหมดเดี๋ยว เต้นไปเต้นไปเต้นไปเยอะเต้นไปเต้นไป
เทียนเทียนออกหน่อยเทียน เออ ดีออกหน่อยดี
แยกแยก
แยกแยก
แยกครับแยกครับ
ดีมากเข้มคุมเกมหน่อยเข้ม
ยกยืนแน่ๆ ยืนแน่
อย่ากลัวนะเขาออกก่อนเลยออกไป
โอเวอร์เฮดขึ้นมา กล้องแล้วมันช่วงมัดได้เย็บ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  เย็บ ดี
ลุกอ่า
รีบจับไปรีบ
แยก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 
แยกแยกแยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเกียร์เทียบ เดี๋ยวเกียร์เทียบ
สามสิบวิครับ
สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิไปสามสิบวิสามสิบวิ ไปเทียนเทียนซ้อมมาแล้วไป ดีออกอีก ดี เอาแบบนั้นเอาเอาแบบนั้นเอาแบบนั้นครอสหนักๆครอสหนักๆหมัดครอสหนักๆไปครอสหนักๆครอส ตุ๊บ ดี
บีบน้ำน้ำมันก่อนแยก
ดีมาก อย่าทุบหัว
แยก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 
โอเค
เอาเข้ามาครับ
กี่กี่วิ
หมดเวลา
หมดเวลาผมไม่ได้ โอ้ย
ดีมากดีมาก
แล้วก็
อย่างเอาอะ
คนที่ช้าหน่อยนะครับเมื่อกี้
ได้ได้แล้วได้แล้ว
โคตรเดือดเลยอะรู้สึกไงบ้าง ซ้อมเดือนหนึ่งเหรอ
ครับ
รู้สึกไงบ้างตอนนี้
ตื่นเต้นเหมือนน้องเขาเลย
อ๋อ พอเห็นแวบแรกนี่ ยังไงเห็นตอนแรกตอนแรก
เล็กเล็กกว่านิดนึง
อ๋อ ก็น้ำหนักใกล้ๆใช่ไหมเราหนักเท่าไหร่
แปดสิบสี่ครับ
โอเคชื่ออะไรนะ
ฟิล์มครับ
ฟิล์มมาจาก
ทุ่งสงครับ
ทุ่งสงโอเค เป็นไงบ้าง
โอ้ โคตรแรงครับเมื่อกี้หนักหมัดมาก แต่ว่า ก็ต้องขอโทษทุกๆคนที่ว่า ทำให้การต่อยนี้ล่าช้านะครับ ซึ่งเห็นคู่ชกคนนี้แล้วแบบ มันใจสั่นนะครับมันเจอคนตัวใหญ่กว่าแล้ว โอ้โห ไม่นึกว่าจะรอดถึงตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้
ต่อยดีต่อยดีมากต่อยดีมากเมื่อกี้โอ้โหสุดยอด
ครับ จะขยันซ้อมให้มากกว่านี้ครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยครับผม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเทียนครับหลังกัญญานีครับผม
เทียน นี่ก็เรียนในนี่เหมือนกันเรียนเรียนลำใช่ไหม
นาฏศิลป์ครับ
นายศิลป์เรียนลำอ่ะ เด็ก ลำแล้วนึกไงมาต่อยมวย
ชอบครับชอบไมค์ไทสันครับผมแล้วก็ เอฟ ซี พี่เข้มครับ
โอ้โห โอเค thank you.